หลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมอัตโนมัติ ประกอบด้วย สอง แขนง ดังนี้ หนึ่ง แขนงวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และ สอง แขนงวิศวกรรมระบบควบคุมอัตโนมัติ ห้องเรียนของพวกเราจะประกอบด้วยศูนย์อบรมระบบควบคุมอัตโนมัติ ห้องปฏิบัติการดิจิทัลและวงจรลอจิก ห้องปฏิบัติการ พี แอล ซี และห้องเรียนรายวิชาอื่นๆ อีกมากมาย ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมอัตโนมัติ มีอุปกรณ์เครื่องมือและสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ที่ครบครัน เช่น ชุดจำลองการทำงานของแขนกล ชุดจำลองการทำงานของ พี แอล ซี และชุดจำลองวงจรดิจิทัลลอจิก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย หลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมอัตโนมัติ จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นวิชาชีพบนพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพและมีความสามารถพร้อมเข้าสู่อาชีพสร้างงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สู่การผลิตและการบริการที่สามารถถ่ายทอดและสร้างมูลค่าให้กับประเทศ ทางมหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้น้องๆนักศึกษาใหม่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม เช่น กิจกรรมรับน้องใหม่ กิจกรรมลอยกระทง การประกวดดาวเดือน กิจกรรมวันไหว้ครู เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ วิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรแมคคาทรอนิกส์ นักเขียนโปรแกรม พี แอล ซี นักวิเคราะห์และออกแบบระบบงานควบคุมอัตโนมัติ นักวิชาการอิเล็กทรอนิกส์ และนักเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย หลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ยินดีต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมค้นหาเส้นทางเรียนที่ชอบสู่อาชีพที่ใช่ เพียงเตรียมใจให้พร้อม ลับสมองให้คม โอกาสทางการศึกษาเปิดกว้างรอน้องๆอยู่